นี่ครับ คลิปนี้มันสอนการเหลาปีกว่าว สูตรแปดสิบเซนครับ ขั้นแรกครับ วิธีการเหลาก็ ต้องเหลาให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนครับไม้ ให้เรียวมาถึงปลายด้านนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เราให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แล้วก็เราเราลบเหลี่ยมครับ ดูออกก็ทำ เราลบเหลี่ยมแบบนี้ครับ จากจับจากจุดกึ่งกลางนี้ครับ เราลบเหลี่ยมไปครับ ก็ลองดัดดูครับ โค้งแบบนี้ครับ นี่ครับ เราจากจุดกึ่งกลางนี้มาครับ ให้เรียวมานี่ครับ ตรงนี้จะเหลือไว้เพียง สองมิลครับปลายมัน อันนี้ครับ แบบนี้ครับ นะครับ อีกด้านหนึ่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ เราให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนครับเรียวไปด้านปลายครับ แบบนี้ครับ ให้ไปเรียวไปด้านปลายนะครับแล้วก็ เราไปให้เรียวๆครับด้านปลาย ด้านปลายเหลือสองมิลครับ เราก็ดัดโค้งครับ ดัดโค้งแบบนี้ครับ นี่ครับ จะโค้งแบบนี้ครับ โค้งเท่าๆกันครับ แต่เราลองชั่งน้ำหนักดูครับ นี่ครับ ปลายตรงกลางจะเบือกันครับ แบบนี้ครับ ก็จะได้แล้วครับ สูตรบ้านเราไม้แปดสิบเซนครับ โค้งเท่าๆกันแบบนี้ครับ ลองเอาไปเหลากันดูนะครับ ขอบคุณมากครับตามติดตามครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มลงคลิปอีกแล้วครับ ตอนนี้มีลมเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะได้เผยว่าช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ